สา ธุ สาธุ
ขอให้พวกเรากล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะดังๆด้วย
กราบนมัสการพระอาจารย์
ขอ
ให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
รับพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ขอให้หลีกทางสักนิดนึงนะคะ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ขอให้พวกเรากราบลา ไปพร้อมเพรียงกันค่ะ